สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็วันที่ 25 ธันวานะครับ ก็ มีลูกค้าทางไกลนะครับ โทรมาสั่งซื้อเครื่องดีเซลคาวาม่า 155 พัดรุ่นมือหมุนนะครับ เป็น ราคาโปรโมชั่นนะครับ 29,900 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับผม 29,900 บาท ไม่รวมส่ง ส่งลูกค้าอำเภอดงเจริญนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวแกะเครื่องกันเลยครับ ลูกค้าอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ 29,900 บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผม สินค้าก็มีไม่เยอะแล้วนะครับ ราคานี้ วันนี้ก็ส่ง 3 เครื่องพร้อมกันนะครับ วันนี้ อันนี้เป็นเครื่องที่2นะครับ เครื่องแรกนี้นี่เครื่องแรกตัวนี้ ส่งลูกค้าอำเภอสวรรคโลกนะครับ จังหวัดสุโขทัย นะครับ นี่ครับ แกะออกมาเป็นก็มีประแจนะครับ เครื่องมือนะครับผม แล้วก็ปลายถ้อยเสียนะครับ แถมให้ แพ็คสินค้าอย่างดีครับ มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งใหม่แกะกล่องนะครับผม ทางร้านเราขายเฉพาะมือหนึ่งนะครับ นะครับ คาร์บอมา ผลิตในประเทศไทยนะครับ รับประกัน2 ปีเต็มครับ รับประกันให้2 ปีเต็มนะครับ Made in Thailand นะครับ
นี่นะครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาเครื่องออกจากลังนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล จ้าได้ยัง ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
แพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับผม
ฮัลโหล
ใส่มา
โอ้ นี่ว่ะ เอาแค่ตัว
นี่ครับ กันกระแทกมีโฟมกันกระแทกให้ด้วยนะครับตัวนี้
เอาคู่ละ คู่ละบ่เกิน200หรอก ประมาณตัวละ100นี่ละขึ้นมา บ่แพงดิ ขายอยู่
แล้วแกะซีลออกแล้วครับ ดูเครื่องกัน
ซื้อตัวยาวละ ฮะ
นี่นะครับ คาวาม่า NewPius นะครับ155นะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ Made in Thailand นะครับ ไฟหน้า ออกมาพร้อมกับไฟหรี่ด้านข้างนะครับผม Made in Thailand มีมอกรับรองนะครับมอกเนี่ยครับมอก น้ำมันเครื่องให้เติม 2.5 ลิตรนะครับเขาเขียนมาให้เลยนะครับ เติมน้ำมันเครื่องลองเครื่องให้ลูกค้าเลยครับ ราคา 29,900 บาทนะครับไม่รวมจัดส่งไม่รวมของแถมนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้ลูกค้าก็ ซื้อเพิ่มนะครับผม ซื้อเพิ่ม300 บาทนะครับ300 บาท ลูกค้าว่าอยากให้ลองเครื่องมาให้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ขายดีครับคาวาม่า ของก็น่าจะถึงก่อนปีใหม่อยู่ครับ ส่งไปรษณีย์ทั้งหมดนะครับเก็บเงินปลายทางครับ เรียบร้อยครับเติมน้ำมัน โอ้เหนียวงั้นเลย เราจะเติม ผงกันสนิมนะครับให้ลูกค้าด้วย เรียบร้อยครับ เหลือเติมน้ำมันดีเซล B7 นะครับทีนี้แล้วก็ลองเครื่องครับ ยังเหรอรถคันนี้
เหยียบเบิดตัวที่ตัวแดน ที่สามารถกระโดดเดียว
เราลงไปเดี๋ยวไม่ยังเนาะ
มันกระโดด
ว่า ทั้งเว้นหนาจะเอาขึ้นมา เป็นไหว กับหัวรถเข้ามาอยู่แล้วบ่ มันตั้งไง เข้ายังก่อน เติมน้ำมันนะครับ เติมลองเครื่องให้ เติมให้ครึ่งถังนะครับผม B7 ฮะ
เอออันนี้ได้หลายตัว
พอปะ พอครับ พอดีเนาะเดี๋ยวซื้อมาเติมให้เขาอีก เดี๋ยวซื้อมาเติมให้อีกนะครับ
ซื้อมาใหม่
ซื้อมาเติมให้ลูกค้าอีก ให้มันถึงครึ่งถังนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวนี้ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้าก่อน เดี๋ยว ลองเครื่องเสร็จแล้วจะ ไปซื้อน้ำมันมาเติมให้อีกรอบนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่า155 NewPius นะครับ15 แรงครับ ราคาจัดโปรโมชั่นนะครับจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับรีบๆเข้ามานะครับผม เหลือไม่เยอะนะครับ ไงวะ เนี่ย ไปหนาว
ตีนเหยียบเลย เหยียบข้างหลังเลยเนาะ
พอละ
เวลาลองเครื่องเอาตีนเหยียบข้างหลังเลยนะ
นี่ครับก็ลองเครื่องให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำมันมาเติมให้อีกรอบแล้วก็จะจัดสินค้าแพ็คเข้าลังนะครับผม แพ็คเข้าลังจัดส่งลูกค้าอำเภอ ดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-7545665 ครับ 0811206955 นะครับมี2เบอร์นี้นะครับโทรมาได้เลยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เป่าให้ลูกค้าหน่อยครับ พวกฝุ่นพวกอะไรครับพวก น้ำพวกอะไรติดค้างเงี้ยเป่าทำความสะอาดนะครับ